ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Mu Strongest กับผม MRSilver นะครับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมจับสัตว์เลี้ยงพาหนะนะครับไม่ควรพลาดเลยทีเดียวถ้าใครเลเวล160 เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกิจกรรม Heaven God นะครับตรงนี้นั่นเองรูปแบบกิจกรรมสำหรับคนเดียวไม่จำเป็นต้องปาร์ตี้ไปแค่คนเดียวก็พอแต่ก็จะมีความเสี่ยงสูงพอสมควรแนะนำว่าให้ไปเป็นกิลด์แล้วกันนะครับรายละเอียดกิจกรรมก็พาหนะลึกลับระดับต้น Dragon Town ดำรงอยู่ตามปกติและในช่วงระยะเวลากิจกรรมพิเศษนะครับก็จะปรากฏพาหนะพิเศษลึกลับโผล่ขึ้นมาด้วยถ้าเราจับได้ก็จะได้รับรางวัลมากขึ้นทุกวันสามารถจับได้มากสุดอยู่ที่ 5 ครั้งนะครับและสำหรับพาหนะเนี่ยจะมีอยู่ 4 ระดับด้วยกันนะครับจะมีขั้นต้นขั้นสูง Legend แล้วก็เทพนิยายนะครับคือมันจะแบ่งเป็นช่วงๆแล้วก็จะมีแหล่งที่มาด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูแหล่งที่มาคือมันจะมีอยู่2 map นะตอนนี้นะครับก็คือ map level 160 กับ map level 280 นะครับกติกาเราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะครับคือม้า rare เนี่ยมันจะเกิดตอนช่วง 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาครึ่งนะครับหรือ 30 ก็ได้ถ้าใครไม่ว่างช่วงเที่ยงก็ไปช่วงดึกเลยนะครับก็จะเกิดอีกทีก็คือ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ และถ้าเป็นพาหนะปกติทั่วไปนะครับเราสามารถเข้าไปจับได้เลยเดี๋ยว map เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะแต่ถ้าเป็น rare เนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมม้ามันจะจำกัดจำนวนด้วยนะครับ200 ตัวต่อ1วันนะครับถ้าเราไปช้าก็จะอดมหาเทพเหมือนกันแต่มันแค่อยู่กันคนละ map เท่านั้นเองนะฮะซึ่ง map ที่ผมจะไปจะมีอยู่แค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับก็จะเป็นระดับทั่วไปแล้วก็ระดับสูงและนี่ก็คือจุดเกิดม้าในแต่ละแผนที่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าในการจับม้านะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่แผนที่โลกนะครับแล้วก็เข้ามาที่ map นี้ได้เลย แต่ map นี้เข้าไม่ได้อย่างที่บอกเลเวลไม่ถึง เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ map นี้เป็น map ฆ่าฟันกันการที่เราออกจาก safe zone เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยโดนฆ่าได้เหมือนกันนะครับผม เรียกได้ว่าเตรียมตัวด้วยนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมหัวแดงเต็มเซิร์ฟนะครับ ถ้าถามว่าย้าย channel ได้ไหมแผนที่นี้ไม่สามารถย้าย channel ได้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าคนนี้โหดขนาดไหน ดูก่อนโอ้ยพลังน้อยนะครับไป และแผนที่นี้นะครับไม่สามารถปรับหมวดการโจมตีได้นะฮะถ้าใครออกมาเนี่ยเราก็ได้แต่เปิดหวดเปิดหวดนะฮะ ประมาณนี้ คือการที่เราจะ <laughs> จับม้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ม้าเทพออกนะครับมันก็จะค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรแต่เราไม่สามารถตีม้าได้นะครับอีกอย่างนะครับในส่วนของแบบนี้เป็นแหล่งบอทชั้นดีเลยทีเดียวนะครับถ้าใครต้องการมาบอทเนี่ยก็สามารถมาบอทได้มอนมันจะเกิดเป็นจุดนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ตังค์เยอะด้วยคือมันเกิดไวมากกว่าแมปข้างนอกนะครับ ถ้าใครอยากบอทนะแนะนำโอเคอันนี้ก็ผมก็ตีให้ดูแล้วกัน แต่เหมือนเขาจะส่งข้อความมานะฮะ ส่งคำขอเพื่อนๆนะ โอเค ตามนี้ อ่ะนอกเรื่องไปแล้วนะครับเอา โอ้โห โอ้ยเรียบร้อย <laughs> ตายกลับเมืองแป๊บคือ Dark Knight มันก็จะมีข้อดีตรงที่ทำให้ล้มได้แล้วก็สวนกลับไปนะครับ โอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาจับม้าธรรมดากันเลยดีกว่าวิธีการจับม้าก็ง่ายๆนะครับสังเกตที่ไอคอนที่ขึ้นมานะครับก็เป็นรูปที่จับเราก็ทำการกดจับไปได้เลย ก็ในระหว่างที่กำลังจับอยู่นะครับ พยายามดูด้วยนะครับว่าจะมีใครเนี่ยมากวนเราหรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมจับไปตัวที่2แล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมจับไปแล้วตัวหนึ่ง ก็กดจับไปครับ จับไป ปึ๊บอันนี้ตัวที่3นะครับหลังจากที่เราจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการกดระบุ ก็เป็นการเปิดนั่นแหละเราก็จะมีโอกาสได้รับเศษชิ้นส่วนตามระดับของพาหนะนั้นๆและสำหรับพาหนะสีเขียวเนี่ยมีตัวไหนบ้างเราสามารถสังเกตได้ที่ร้านค้ากดเข้าที่เมนูพาหนะนะครับก็จะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะครับก็เป็นตัวนี้และก็ตัวนี้ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีม่วงแล้วก็มีแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการแต้มพาหนะเอาไว้แลกนะครับก็เป็นแต้มรูปม้าแบบนี้สามารถไปร่วมเล่นกิจกรรมบันไดสวรรค์ได้นะครับในกิจกรรมจำกัดเวลากดคลิกเข้าไปนะครับจะเปิดก็ต่อเมื่อเราเลเวล180เป็นต้นไปรูปแบบกิจกรรมคนเดียวก็ได้หรือจะไปเป็นร่วมทีมก็ได้เหมือนกันอีกทั้งเนี่ยเมื่อเราเข้าร่วมแล้วนะครับก็ยังได้ในส่วนค่า Active ด้วยและก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์พาหนะเกาะม้าอานม้าและก็กีบม้าเราสามารถกดไปทันทีได้นะครับแต่มันจะเปิดเป็นเวลากิจกรรมก็จะมีอยู่2แบบแยกวันกันไปนะครับก็จะมีแบบการแข่ง 4-4 การแข่ง 2-2 การแข่ง 2-2 เนี่ยก็จะเปิดวันอังคารวันพฤหัสวันเสาร์นะครับระยะเวลาก็ตามนี้เมื่อเราเข้าร่วมก็จะเก็บคะแนนสะสมเป็นยศขึ้นไปอีกนะฮะก็จะมี rank bronze rank silver ไปจนถึง rank gold นะครับสูงสุดเลยก็คือ rank master นะครับ 2,000 แต้มนั่นเอง rank ในแต่ละ rank เนี่ยมันทำอะไรได้คือมันจะมีรางวัลประจำซีซั่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูตรงนี้นะครับผม rank สูงเนี่ยก็จะได้แต้มม้าเยอะหน่อยแล้วก็ได้เพชรผูกมัดนะครับอีกทั้งเนี่ยก็ยังได้รับเงินด้วยรางวัล เลื่อนเอาแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูไม่ได้ตามนั้นนะฮะณตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมปราบมังกรปีศาจนะครับนี่มังกรราชานะฮะคือมันจะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับในแมปนี้แหละ Dragon Tower นะครับ4ทิศเลือกเอาได้เลยว่าจะตีตัวไหนก่อนนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะฮะ ระยะเวลากิจกรรมก็คือ2ทุ่มเป็นต้นไปของวันอาทิตย์นะครับผม เราสามารถเปิดตีหมดมัน ต้องตีหมดอยู่แล้วเนาะ โอเคฮะหวดไปฮะคือหวดบอสด้วยหวดคนด้วย เรียกได้ว่า <laughs> โอ้โหโคตรนัวโอเค จะเกิดฟรีหรือกลับเมืองก็ได้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าคนจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้ ย้าย channel ไม่ได้ด้วยหนีปัญหาไม่ได้อีกเจอหัวแดงอีกต่างหากนะครับ หวดไปซัดเข้าไปเนี่ยซัดเข้าไปเนี่ยเอ้ยจังหวะนี้ฟาดเข้าไปโอ้โหปั่นเข้ามาเรียบร้อยนอนนอนไอ้ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยเหมือนกันฮะนี่เรียกว่าตีไม่เข้าครับโคนแม่งเยอะเกิน เดี๋ยวผมหาก่อนหาจุดหนีก่อน คือเกิดทุกมุมเลย เป็นมังกรตัวเดิมนั่นแหละ วิ่งไปก่อน คือกิจกรรมนี้นะครับต้องมีกิลยิ่งหลายกิลยิ่งมันนะครับแบบนี้แหละ การที่เราจะจับม้าก็ระวังด้วยนะครับผมคุณผู้ชม ผมขอหวดก่อนเลยแล้วกันฮะ จังหวะนี้หวดคนหวดมังกรไม่รู้แหละโอ้โหโดดกระโดดไปทีถึงขั้นร้องขอชีวิต <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาข้างล่างแล้วกันนะฮะขอย้ายดูก่อนว่ามันเยอะแบบนั้นจริงหรือเปล่า <laughs> มันเยอะแบบข้างบนหรือเปล่าจุดนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนดักนะครับดูดิ สังเกตจุดแดงนะครับ เฮ้ย เหมือนจะมีพรรคพวกเราอยู่ครับผม ตีไปก่อน นี่ไงมีเพื่อนเราอยู่ มีเพื่อนเราอยู่กี่คน3คนโอ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วฮะคราวนี้เรามาเกิดมุมขวาบนสุดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปมังกรตัวนี้ดูแล้วกันฮะ รู้สึกว่าคนแม่งเยอะมาก ออกตัวไปแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะขี่หมา หมาแดงหมาแดงหมาแดงสกิน วิ่งเข้าไปติดนอตนะครับคือในกิจกรรมเนี้ย BP หรือพลังจะมีผลอย่างมากยิ่งพลังสูงก็ยิ่งฆ่าคนได้เยอะแต่ฆ่าคนผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้อะไรนะฮะ แต่ดูสิ <laughs> ยืนไม่เท่าไหร่ขอเกิดหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆครับผม จับหัวไป จังหวะนี้เจอคลื่นของโอ้โห นี่เรียกว่า ไม่รู้เลยครับว่าไหนไปไหนนะฮะโอเคตอนนี้เรามาเกิดข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมไปส่องมังกรดำดูด้วยนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะฮะจังหวะนี้วิ่งไปก่อนโอ้โหดูเขาขี่ไก่ มันไม่ใช่แล้วมันต้องขี่หมาได้แล้วนะครับ เสียงเฮ้อเลย มันเป็นรูปแบบกิ้วกิ้วโอ้ยเก็บไปครับผมจังหวะนี้นักธนูตายไป2ตัวนะฮะเราโดดสับไปก่อน1ทีนะครับโอ้ยเดี๋ยว ขอถอยออกมาก่อนขอถอยออกมาก่อนทำทรงนะครับมังกรดำคนน้อยหน่อยนะฮะมังกรอื่นคนเยอะนะครับและจังหวะนี้นะฮะกดยัดหน้าฟันเข้าไปสับโดดปล่อยขึ้นไปอีกหนึ่งทีไหนร้อยเหรอเราเจอเดี๋ยวเราเจอเดี๋ยวเจอเรา เจอเราถูกแล้วใน10นะเว้ย หัวกิ้วหัวกิ้วแล้วไงหัวกิ้วลงไปนอนเลยครับผมจังหวะนี้มังกรแดง โหดไป iPhone X <laughs> โอ้ยคนนี้โหดคนนี้โหดมากฮะคนนี้โหดมาก นะครับเห็นชื่ออยู่ติดอันดับแทบทุกกิจกรรมเลย แต่เป็นนักเวท เราย้ายมาตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปมังกรดำฮะ จังหวะนี้อยู่ไม่ได้นะครับ ทางที่ดีมีวิธีเพิ่มพลังอีกอย่างหนึ่งก็คือ กดซื้อน้ำยาสเต็งน้ำยาวีดน้ำยาเอจิ ด้วยเพชรไม่ผูกนะครับ แล้วก็ทำการกดกิน อันนี้ก็จะทำให้เราได้ damage แบบ เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะผมโอเคผมกินอิน กลับเมืองก่อนเห็นไหมค่าพลังจะเด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมก็กินเอจิ ผมกินสเต็งครับคือไปตรงไหนคนก็เยอะ มันเต็มเลยนะไม่ไหว หาทางออกยากมาก ใครที่จะมาจับม้าย้ำอีกทีแล้วกันนะฮะก็ควรที่จะระวังไว้ เอ้ย มันมาปล่อย skill ดักหน้านะครับสับไปก่อนแล้วฮะหนึ่งที เรียกว่าแลกกันไปเลือดเรายังเยอะไม่พอแต่ตอนนี้พลังเราขึ้น 200,000 แล้วจาก 190,000 นะครับไม่รู้ว่าเขาพลัง ไปกันไว ยังไงนะฮะดู 400,000 แล้ว <laughs> โคตรเดือดนะผมก็พยายามกดอัปเกรดแล้วนะแต่อัปเกรดไม่ได้นะของมันได้เท่านี้จริงๆ1ดาว1ดาว สับไปก่อน เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆรู้เทคนิควิธีการเพิ่มพลังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมขอสับเลยแล้วกันนี่โอ้โหมาเป็นฝูงโดด ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับมังกรแดงเหรอมังกรดำมังกรแดง ดำทั้งดำทั้งแดง ตีก่อนตัวนี้ โอ้โห ใช้มนต์คืนชีพไหมไม่ใช้นี่ครับ ก็กลับไปย้ำที่เดิมแล้วกันเอางั้นเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยดีกว่านะครับไปมังกรขาวบ้าง ว่าแต่เลือดมังกรตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้ววะ ขอดูหน่อยแล้วกันฮะอ๋อเหลือประมาณ 50% นะฮะบางตัวนะ คือ <laughs> มันต้องตีมีกิวอะเลือดมังกรนี้แทบไม่ได้สังเกตเลยนะครับมังกรเนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล224 ตรงนี้ และมันจะแยกประเภทนะครับว่าตัวไหนพลังโจมตีเวทหรือพลังโจมตีกายภาพจะมีบอกแบบชัดเจนนะครับเมื่อเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆและถ้าใครทำคะแนนได้สูงเนี่ยก็จะสามารถได้รับรางวัลแบบนี้ไปด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการหาแต้มสัตว์เลี้ยงนะครับหรือสัตว์ขี่แบบนี้นั่นเองและก็จะได้หินวิญญาณพาหนะด้วยนะครับ กิลสำคัญมากเลยนะครับในส่วนของเกมนี้ก็อย่าลืมไปรวมพลเพื่อตีแย่งชิงมังกรทั้ง4ด้วยละกันนะครับ ไปครับผม เรามาแบบเดียวๆเฟียวได้เหมือนกันไม่เฟียวเลยจังหวะนี้ เนี่ยโอ้โห ไม่ไหวจริงๆฮะไม่ไหวจะเคลียร์เอาละครับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ และก็นะครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมเลย บ๊ายบาย